บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการอีกเช่นเคยและวันนี้ เราพบกันประจำวันอังคารที่ยี่สิบแปดเดือนมีนาคมปีคศสองพันสิบเจ็ดนะครับในหัวข้อเกิดผลดี และพระเจ้าของพระเจ้าที่จะศึกษาร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม สดุดีบทที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามนะครับ พระธรรมสดุดีบทที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สาม ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ความสุขเป็นของบุคคลผู้ไม่ดำเนินตามคำแนะนำของคนอธรรม หรือยืนอยู่ในทางของคนบาป หรือนั่งอยู่ในที่นั่งของคนที่ชอบเยาะเย้ย แต่ความปิติยินดีของผู้นั้นอยู่ในพระธรรมของพระเจ้า เขาภาวนาพระธรรมของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืน เขาเป็นเช่นต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำซึ่งเกิดผลตามฤดูกาลและใบก็ไม่เหี่ยวแห้ง การทุกอย่างซึ่งเขากระทำก็จำเริญขึ้น และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาจากพระวจนะของพระเจ้านะครับซึ่งก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามนะครับเป็นถ้อยคำที่จะนำมาใคร่ครวญพิจารณา นะครับศึกษาเฝ้าเดี่ยวร่วมกันนะครับผ่านทางรายการมานาประจำวันสำหรับวันนี้ในหัวข้อเกิดผลดี คุณผู้ฟังครับทิวทัศน์ที่ผมเห็นจากหน้าต่างเครื่องบินช่างน่าตื่นตาทีเดียว นะครับไม่ว่าจะเป็นทุ่งข้าวสาลีที่กำลังออกรวงกับสวนผลไม้ทอดยาวระหว่างภูเขาแห้งแล้งสองลูกกลางหุบเขานะครับที่มีแม่น้ำไหลผ่าน ถ้าไม่มีลำน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตสายนี้ต้นไม้ย่อมไม่เกิดผลนะครับ คุณผู้ฟังครับผลผลิตอันอุดมสมบูรณ์ขึ้นอยู่กับแหล่งน้ำสะอาดฉันใด คุณภาพของผลในชีวิตของผมนะครับซึ่งก็คือคำพูดการกระทำทัศนคติ ก็ขึ้นอยู่กับสารอาหารฝ่ายวิญญาณของผมฉันนั้น ผู้เขียนพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งนะครับอธิบายว่าบุคคลที่ความปิติยินดีของผู้นั้นอยู่ในพระธรรมของพระเจ้า เขาเป็นเช่นต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำซึ่งเกิดผลตามฤดูกาล คุณผู้ฟังครับ เปาโลบอกในพระธรรมกาลาเทียบทที่ห้าว่า ผู้ที่อยู่ฝ่ายวิญญาณจะเห็นได้จากความรัก ความปลาบปลื้มใจ สันติสุข ความอดกลั้นใจ ความปราณี ความดี ความสัตย์ซื่อ ความสุภาพอ่อนน้อม การรู้จักบังคับตน นะครับ บางครั้งผมมีมุมมองอันขมขื่นต่อสิ่งที่เกิดขึ้น หรือการกระทำและคำพูดของผมนะครับ ก็ไม่เป็นมิตรเท่าที่ควร ซึ่งไม่ใช่ผลที่ดี และผมตระหนักว่า เพราะผม ไม่ได้ใช้เวลาเงียบสงบกับพระวจนะของพระเจ้า แต่เมื่อผมเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการหยั่งรากในพระองค์ ผมก็เกิดผลดี นะครับ มีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นด้วยความอดทนและอ่อนโยน อีกทั้งไม่อยากที่จะเลือกขอบพระคุณแทนการพร่ำบ่น คุณผู้ฟังครับ พระเจ้าผู้เปิดเผยพระองค์ต่อเรานะครับ ทรงเป็นแหล่งกำลัง สติปัญญา ความชื่นชมยินดี ความเข้าใจ และสันติสุข นะครับ เมื่อเราให้จิตวิญญาณของเราอยู่ในพระคำ ซึ่งชี้ไปที่พระองค์ การงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะเด่นชัดในชีวิตของเรา คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ หรืออาจจะมีข้อสงสัยบางประเด็นบางประการ ก็สามารถส่งคำถามติดต่ออย่างทีมงานของเราได้นะครับ หรือสนใจสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับภารกิจมานาประจำวัน เพื่อติดต่อขอรับหนังสือคู่มือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวัน นอกเหนือจากนี้นะครับสำหรับในส่วนของรายการที่รับฟังอยู่ในขณะนี้ถ้าหากว่าคุณผู้ฟังท่านใด นะครับ หรือว่าหน่วยงานองค์กรคริสตจักรใดสนใจต้องการนำรายการไปเปิดออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุหรือเป็นเสียงตามสายในสถานที่ต่างๆนะครับ หรือจะนำไปใช้ประโยชน์นอกเหนือจากนี้ก็แจ้งความประสงค์ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ และที่สำคัญ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ สนใจก็สามารถติดต่อผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับ จดหมายหรือไปรษณียบัตร จาหน้าซองส่งถึง ภารกิจมานาประจำวัน ตู้ปน สามห้า ปนฝ หัวหมาก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางโทรศัพท์นะครับ ติดต่อได้ที่หมายเลข ศูนย์สอง เจ็ดหนึ่งแปด ห้าหนึ่งหกหก ถึง เจ็ด แล้วก็เว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และมาถึงในช่วงสุดท้ายของรายการก่อนจากกันไปนะครับ ข้อคิดสำหรับวันนี้ได้กล่าวไว้ว่า พระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ในคนของพระองค์เพื่อจะทรงทำงานผ่านพวกเขา และทั้งหมดนี้ก็คือรายการมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัดพร้อมกับทีมงาน ลำลากันไปก่อนนะครับ กลับมาพบกันใหม่กับรายการได้ในโอกาสครั้งต่อไป และสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพร สวัสดีครับ
พระวิญญาณเมื่อเรา ร้องเชิญพระองค์มาสถิต นำเราชิด ใกล้หัวใจของพระบิดา และนี่เป็นเสียงเพลงคร่ำครวญของเรา เราไม่ต้องการจะเป็นเหมือนเดิม พระวิญญาณเมื่อเราร้องเชิญพระองค์มาสถิต นำเราชิด ใกล้หัวใจของพระบิดา และนี่เป็นเสียงเพลงคร่ำครวญของเรา เราไม่ต้องการจะเป็นเหมือนเดิม ขอพระวิญญาณสถิตสัมผัสชีวิตของเรา ขอองค์พระเยซูคริสต์โปรดเจิมชีวิตของเรา ให้เราได้ก้าวไป จากพระสิริสู่พระสิริ ให้เรามีชีวิตใหม่ มีหัวใจอย่างพระองค์ พระวิญญาณเมื่อเราร้องเชิญพระองค์มาสถิต นำเราชิด ใกล้หัวใจของพระบิดา และนี่เป็นเสียงเพลงคร่ำครวญของเรา เราไม่ต้องการจะเป็นเหมือนเดิม ขอพระวิญญาณสถิตสัมผัสชีวิตของเรา ขอ องค์พระเยซูคริสต์โปรดเจิมชีวิตของเรา ให้เราได้ก้าวไป จากพระสิริสู่พระสิริ ให้เรามีชีวิตใหม่ มีหัวใจอย่างพระองค์ ขอพระวิญญาณสถิตสัมผัสชีวิตของเรา ขอ องค์พระเยซูคริสต์โปรดเจิมชีวิตของเรา ให้เราได้ก้าวไป จากพระสิริสู่พระสิ ริ ให้เรามีชีวิตใหม่ มีหัวใจอย่างพระองค์